ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິເຮັດຊຸບໜໍ່ໄມ້ເນາະ ກິນແລງ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຊອຍໜໍ່ໄມ້ຊິຊຸບເນາະ. ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ ມື້ວານກະແກງ ມື້ນີ້ຊິຊຸບ ມື້ນີ້ເຜົາ ເຜົາແລ້ວຊິຊອຍຊຸບເນາະ. ຈັກຊິກິນຫຍັງຄັນບໍ່ກິນໜໍ່ໄມ້ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຊອກໄດ້ຫາອີ່ຫຍັງ.
ຍາກງົວຍາກຄວາຍຊ່ວງນີ້
ຍາກ ຍາກຫຼາຍຊ່ວງນີ້ນະ ຍາກຫຼາຍຈົນຊິບໍ່ມີກິນ. ມີໜໍ່ໄມ້ຍັງມີກິນຍັງດີຢູ່ ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ກໍໄປສັບຢູ່ເຮືອນເຖົ້າແມ່ພຸ້ນ ມາເຜົາ.
ດຽວເຮົາຊິໄດ້ໄປຫາເອົາຫຍັງກໍໃບ
ໃບສັງມາໃສ່
ໃບສັງ ພຸ້ນແຫຼະ ແຖວທົ່ງນາພຸ້ນແຫຼະ. ໄປໃຫ້ແມ່ສອຍຖ້າ ໄປກັນເລີຍເນາະ. ງົວກະຈັກຊິລ້ຽງຢູ່ໃສ ນີ້ເນາະ. ງົວເຮົາກໍມີຈັກໂຕ ມີງົວແປດໂຕ. ຄືຝົນຊິຕົກອີກ ຕົກດຸຂະໜາດ ຝົນກໍໄດ້ ຕົກເກືອບຄູ່ມື້. ຈັກຢູ່ໃສກົກມັນກໍບັດນີ້ ໂອ້ ເພື່ອຊິຫາກົກເຫັນອີກ ຄືວ່າຄິດອອກ ຈັກຢູ່ຄັນໜອງພຸ້ນບໍ່ ຄືວ່າ. ສຽງແມງຕາໂອດຮ້ອງ. ບັນຍາກາດຍາມແລງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ກໍຊິມີສຽງຫຼາຍຢ່າງ ຈັກແມ່ນສຽງອີ່ຫຍັງອີ່ຢາ. ປາໂທ້ ຝົນມາອີກແລ້ວ ມູນຝົນ. ພຸ້ນເນາະ ຄວາຍເຮົາຜູກພຸ້ນ ນາກໍໄຖຫຸດແລ້ວ ແລ້ວລຽບຮ້ອຍ. ງົວກໍບໍ່ຈັກຊິໝ່ອງຊິລ້ຽງແລ້ວບັດນີ້ ໄຖນາຫຸດແລ້ວ ມີແຕ່ຜູກໄປຕາມກາງບ້ານ. <laughs> ยากนำงัวนำควายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามไฮ่ยามนา คันสิขายผัดอยากได้ ผัดอยากมีคือบ้านคือเมืองหมู่ ก็เลยอดสาเลี้ยงไป พอมันบ่ตายก็ถือว่าบุญแล้วเนาะ เพราะว่ามันบ่มีหญ้าให้กินแล้ว จ่อยก็ว่าบ่เป็นแล้ว บ่จักสิไปเลี้ยงอยู่ไส งัวควายคนอื่นยังว่ามีคอกเฟืองให้กิน งัวควายเฮาโลดบ่มีฮอดเฟืองให้กินเลย เฟืองมันเน่าเบิดเนาะ บ่มีหม่องเมี้ยน นี่เนาะ เฮาก็หาเห็นแล้ว กกสังนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กกสัง กกสังนี่พ่อแม่พี่น้อง ฮู้อยู่บ่กกสังนี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> กกสังอันนี้นะ ชื่อมันน่ะกกสัง มันมีหนามเด้ พันเอาโลด หอมได้ใบนี่ ไปใส่ซุปหน่อไม้ หมกหน่อไม้ หรือว่าหมกหน่อไม้นั่นแหละเนาะ แซ่บอยู่ได๋ แต่มันมีหนาม เฮาต้องเด็ดเอาใบน้อยๆ มันนั่นแหละ ใบมัน และวาบ วาบไปเฮือนพู้นแหละบัดนี้ งามขนาด เอ้า
ปลา
หยัง ต้มน้ำหยัง ต้มหน่อไม้ มีแต่หน่อไม้
แกงก็ยัง
ฮะ
แกงก็ยังอยู่หน่อไม้นะ สิกินหยังเหรอ จักแนว บ่มี มีแต่หน่อไม้กับหน่อไม้ ไม่ใช่หน่อไม้
<laughs> มันสิกินหยังซะ ฆ่างัวกินบ่ <laughs>
<laughs>
เว้าหยอก เว้าหยอก สิไปฆ่างัวเนาะ
หยอกซื่อๆ แล้วเนาะ มันสิซื้อเงินก็บ่มีกินหยังเนาะ หน่อไม้กินนี่แหละ
เงินซื้อปุ๋ยไปเบิดแล้ว
ขอใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยก็จักสิพอบ่พอ จักสอบก็สี่สอบหนึ่ง
สี่สอบ
ปุ๋ยสี่สอบเนาะ
บ่พอก็อย่ามัน
เฮ็ดได้กะบ่มีไผฝาก น้องก็บ่ฝากมา
อยู่บ้านก็บ่จักลายหาเนาะ
อยู่บ้านสิหาอีหยัง
บ่จักลาย
รู้จักอย่างเดียวแหล้ว ขายควายนั่นแหละ
เส้น เส้นก็แพงอยู่
เอื้อยไปกับมิดจับ มีไผฝากเลย
บ่ได้เงินเนาะ ใช้หนี้ ทำงานใช้หนี้เฮ้ย เอื้อยก็ได้ บ่มีเงินลง บ่มีเงินนั่งแล้วบัดนี้
อยู่บ้านก็บ่มีแนวเฮ็ด บ่มีงานมีการทำ
มีแนวชอบแนวหา คันมีตอนนี้ก็รับจ้างดำไฮ่ดำนามันก็บ่ได้ไป ยากงัวยากควาย ก็ของเก่า
คันยานางบ่
จะมีเพื่อจะได้กิน เลิกดื่มไปเลยพี่น้อง
เว้าค่อยแท้ๆ คือย้านเฮาได้ยิน
โอ้ย ซ้ำนี่บ่ บ่ได้ยินบ่ซ้ำนี่ เดิกดื่นมื้อแหละ จั่งสิได้กิน เฮ็ดกินก็ได้ ค่ำแล้ว เพื่อจะยี้น้ำยานางก็ยี้ เอามือยี้เนาะ บ่มีเครื่องบด ตำก็ตำบ่ได้เด้อ
เพื่อสิได้กิน หิวข้าวแล้ว
เพื่อสิยี้น้ำยานาง เพื่อจะต้ม
หลายอย่าง
หลายอย่าง ดักพู้นแหละ เอาไปกินก็ได้ ถ้าเป็นนั่นนะ ซื้อในง่ามาใส่เนาะ มันจั่งหอม
โอ้ บ่ต้องใส่หยัง ใส่นี่ก็พอแล้ว
ใส่กะขั่วเอาเนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชม บ่ได้ให้เบิ่งดอกเนาะ ตอนเฮ็ดแล้ว เพื่อสิเฮ็ดแล้ว
มันเดิกแล้ว
เดิกพู้นแหละ คิดว่า เพื่อสิได้กินข้าวอีก ได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้
2 ทุ่ม 3
พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคน ไว้ไปพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี